กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ทุกๆท่านนะคะ มาอีกทีหนึ่งอาจารย์ขอกางร่มนะคะ เพราะแดดร้อนมากจริงๆนะคะ ที่นี่นะคะเรียกว่าวนอุทยานพนมสวายนะคะ เป็นจุดแรกของเราที่จะเดินทางมานมัสการสักการะหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ เหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วว่านะคะ ภูเขาลูกนี้นะคะเป็น มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวนะคะ แล้วก็มีความเป็นมาที่สำคัญ นั่นก็คือมีพระเถราจารย์ นั่นก็คือองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ ท่านได้มรณภาพลงและนะคะ ได้นำสรีระสังขารของท่านนั้นมาชาปนกิจบนภูเขาลูกนี้ และนี่ก็คือเป็นจุดที่ชาปนกิจองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล และได้สร้างอนุสรณ์สถานมหาบูรพาจารย์เอาไว้บนภูเขา เพื่อให้ศาสนิกชนนะคะได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมสถาปัตยกรรมนะคะ ความงดงามศิลปกรรมนะคะ โดยรอบของ ภูเขาลูกนี้ก่อนว่ามีความ สวยงามอย่างไรนะคะ โดยรอบนะคะจะมีระฆังใบเล็กนะคะ ที่ ประดับด้วย คาถานะคะ คาถาที่เป็นคำนะคะ พิปูชยะมะอะอิมินะสังกาเรนะสัง สังนะคะ ซึ่งให้ผู้คนที่มาเคาะระฆังเนี่ยได้อธิษฐานจิตและได้กล่าว <coughs> ได้กล่าวคาถาหรือบทสวดเนี่ยไปด้วย เพื่อให้เกิดความเป็น สมาธินะคะ แล้วก็เกิดสมาธิจิต เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ แทนที่ว่าจะเคาะระฆังไปเฉยๆ นี่ก็คือโดยรอบจุดแรกนะคะ ของ เราที่ได้มาอยู่ใน ท่ามกลางมณฑปอันสวยงามในแบบศิลปะแบบขอมโบราณนะคะ โดยลักษณะสถาปัตยกรรมเนี้ยนะคะ เป็นแบบ สร้างขึ้นนะคะ เรียบนะคะ หรูสวยงามไม่มีลวดลายมากนะคะ แล้วก็หน้าซุ้มจรนำเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปของทวยเทพนะคะ ทุกหน้าที่กำลังเฝ้ามองดูเราอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนหน้าของ จรนำเองนะคะ ก็จะประดับด้วยพระพุทธรูปนะคะ ปางประทานพร นี่นะคะ พระพุทธรูปปางประทานพร และนะคะ ภายในนั้นนะคะ ก็จะเป็นองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะคะ ว่า มีความสวยงามอย่างไรนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะ มีศาลาต้อนรับนะคะ มีการดูแลนะคะ อย่างสวยงามเลยนะคะ การที่เราเข้ามาในศาลาเนี่ยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะต้องถอดหมวกนะคะ เพื่อแสดงความเคารพเนาะค่ะ อันนี้ก็คือองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาวายะปะนิตา โขมันกาเน ฐาเนอิติ อาหะภควา สาธุนะคะ อันนี้ก็คือองค์หลวงปู่ดุลย์นะคะ ด้านในนะคะจะมีการสลักนะคะ โอวาทของหลวงปู่นะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของบุคคลไม่ควรเศร้าโศก อาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งนอกกายทั้งหลายที่มันผ่านพ้นไปแล้ว มันหมดไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างถูกต้องโดยสมบูรณ์ที่สุดแล้ว นี่คือคำสอนขององค์หลวงปู่ดุลย์นะคะ นะคะ ก็จะเป็นคำสำคัญ เป็นการปุจฉาวิสัชนานะคะ ครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้มาสนทนาธรรมกับหลวงปู่ว่าด้วยเรื่องของการละกิเลสนะคะ ถามหลวงปู่ว่าเมื่อกิเลสเกิดมาแล้วควรจะละอะไรก่อนนะคะ องค์หลวงปู่บอกว่ากิเลสเกิดจากจิต อะไรเกิดก่อนก็ละไอ้นั่นก่อนนะคะ นะ อันนี้ก็คือองค์หลวงปู่ดุลย์จนทำให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มีความศรัทธาเลื่อมใสอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเคาะระฆังถวายนะคะ เกิดบุญเกิดวาสนาหลวงปู่เด้อ สาธุ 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 นี่ก็คือจุดแรกของเรานะคะ ที่มาไหว้บนเขาสวาย เป็นการแสวงบุญและยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนา ถือว่าเป็นแหล่งที่เราจะเข้ามาแสวงบุญ เข้ามาสั่งสม และยังถือว่าเป็นการท่องเที่ยวผ่อนคลายในช่วงฤดูร้อนเป็นอย่างดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วนอุทยานพนมสวาย จังหวัดสุรินทร์ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะคะ